คุณผู้ชมมีความฝันไหมครับว่า อยากได้รถสวยๆสักคันเนี่ย เอาไว้ขับเล่นที่บ้าน <laughs> พูดเหี้ยอะไรของกูเนี่ย Hello everybody, my name is Bas Leear. Welcome to Let's Play Asphalt 7 อีกแล้วนะครับผมนะก็ขอต้อนรับกลับมาสู่การ cast เกม Asphalt ภาค 7 นะครับผม กลับมาแล้วนะครับกับเสียงอันที่ดังแล้วก็ทำให้ท่านผู้ชมหนวกหูก็เป็นได้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับผม คือผมจะหาสุ่มกาชาซะหน่อยนะครับใน Asphalt ภาคนี้นะครับผม เพื่อมาสะสมอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มีรถให้สะสมด้วยเหรอ <laughs> มาสุ่มกาชาสักหน่อยนะครับผมเผื่ออาจจะมีของดีๆให้ผมก็เป็นได้นะครับผม อะไรเนี่ยเลื่อน เพื่อทำให้รถ drift ไปทางไหนก็ได้ ไป ลุย ดูซิว่าเราจะได้อะไรเนี่ย เฮ้ยรถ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 โอ้ยแม่งข้ามโอ้ย ได้เงินเท่าไหร่วะ โอ้โห 310,000ไม่ให้กูน้อยไปไหม <laughs> สเรตเอาไว้ พอดีกูรวย <laughs> รวยเงินต่อเลยเนี่ยขอได้รถดีๆ ขอได้รถดีๆ อะไรวะทำไมมึง drift น้อยจังวะ drift โคตรเร็วอีกแล้วอ่ะ ไม่ยอมโว้ย กูไม่ยอม เอาไหม สุ่มกาชาก่อนลงแข่งนะครับ ไม่เร็วหรอกนะครับผม เฮ้ย อะไรวะ ไอ้เหี้ย โคตร bullshit เลย โอ้โห กูไม่เอาก็ได้ โอเค กูยอมแพ้ กูยอมแพ้ โอเค เรามาเล่น career มั่งนะครับผม เนื่องจากเล่นnormal race แล้วเรามาเล่น career มั่งนะฮะ Cup 2 Cup แรกผมเล่นแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็น elimination อ๋อ beat them all แบบชนคู่แข่งที่ขวางนะ โอ้เชฟโรเลตเอ้ย นี่ของกูนี่หว่า เย้รถตำรวจ เฮ้ย Lotus E6 S เหรอ ไม่เอาอะ หาอะไรที่มันขับเร็วๆหน่อย หาอะไรที่มันรวดเร็ว โอ้โห ฟอร์ด ไม่เป็นไรนะครับ เอาเชฟโรเลตคาเวโลครับ คาเวโล คาเมโล GS นะครับผม ในตัว speed ก็อาจจะไม่เร็วเท่ารถมันนะครับรถคู่แข่ง เออ รถมัน ไอ้เหี้ย กูจะหยาบไปไหนวะ ไป เริ่มเลย นะครับ let's go โอ้โห ภาพสวยขึ้นเยอะเลย มีหิมะด้วยนะ โอ้โห รถแต่ละคัน มีแต่รถคลาสสิกเลย มี BMW ด้วย เนี่ย แหลกอีกแล้ว เกมแม่งแหลก ไป go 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 ดูดิรถผม มันไม่ค่อยแรงเลยอะ โอ้โห เฮ้ย ถอย อ๋อ คือภารกิจนี้เราต้องชนผู้เล่น ประมาณนี้เห็นไหม ที่ผมซูมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห คือกูต้องชนคู่แข่งใช่ไหม โอ้ รถกูเร็วไปไหมเนี่ย เบรก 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 ขอเบรกก่อน ขอเบรกก่อน เออ นั่นแหละ แล้วก็ลุย มา มึงมา <laughs> นั่นแหละที่กูต้องการ โอ้โห โอ้โห แม่งเพิ่มเป็น 3 ด้วยนะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อีกสักแป๊บ อีกสักแป๊บ ต้องหาที่ดิฟดีๆ โอ้โห เฮ้ย คู่แข่งแม่ง กูนำคู่แข่งไปแล้วว่า กูจะหาชนคันไหนอีกวะเนี่ย อ๋อ นั่นไงเจอแล้วข้างหน้า เฮ้ย เฮ้ย มัน โอ้ย เหี้ยไม่โดน โอ้ คือ โอ้ ต้องชนอัดใช่ไหมเนี่ย ต้องชนอัดใช่ไหมเนี่ย กูจะพูดว่าหมั่นไส้ซะหน่อย มา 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 ตามมาเลยหำ ตามมา เอ้ย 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 ชน เอ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง เหมือนมันรู้ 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 <laughs> โอ๊ย อะไรวะ กูโดนแทน ไอ้เหี้ย โอ้โห โคตรบูลชิตเลย เฮ้ย เฮ้ย ได้การละ ได้ เอ้ย เออ นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละที่กูต้องการ วู้ นั่น นั่น โอ๊ย โอ๊ย เออ นั่นแหละ โดนละ 3 โดนละ 3 ไม่ใช่ 1 ดิ โอ้โห อีก 2 คันเหรอ ได้ เออ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ โอ้โห กูรู้ละ กูต้องล่อพวกมันมาใช่ไหม กูต้องล่อพวกมันใช่ไหม ได้ เจอนี่ มึงเจอ <laughs> นั่นแหละที่กูต้องการ เดี๋ยวเจอคู่แข่ง เจอคู่แข่ง ดิฟก่อน ดิฟก่อน ขอดิฟ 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 ขอดิฟหน่อย ขอดิฟหน่อย เออ เออ ทีนี้ก็เร่ง ชน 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 <laughs> นั่นแหละครับผมที่ผมต้องการ 10 9 8 7 เฮ้ย ภารกิจสำเร็จแล้ว ภารกิจสำเร็จแล้ว ทีนี้กูจะได้แข่งสบายๆ โอเค หมดเวลา อย่างน้อยก็ได้ 3 ดาวแล้วนะ คือภารกิจสำเร็จแล้วไง นะครับผม เบิ่ม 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 135 โอ้โห ชน 3 คันได้ 2 ดาว มึงใจร้ายไปไหม เลเวล 20 ต้องงี้ดิ โอ้โห ด่านไรโอ รีโอ ไรโอ ไอ้เหี้ย แม่งแปลตรงตัวไปไหม normal race โอเค อันนี้จิ๊บจิ๊บอยู่นะฮะ เนี่ย มึงยังให้กูใช้เชฟโรเลตเนี่ย มึงปกมึงเป็นลัมโบกินี่ มึงให้กูใช้เชฟโรเลตเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ ซื้อไหมอ่ะ ซื้อซะหน่อย เนี่ย Lotus E6S
Welcome to Rio.
โอ้โห ด่านแม่งมืดไปไหมวะ ด่านแม่งมืดไปไหมโอ้โห รถแต่ละ <laughs> รถแต่ละคัน แม่งมีแต่คันคลาสสิกคลาสสิกเลย แล้วดูรถกูเป็นโลตัสเนี่ยนะ
This one, will ya?
มา ทางลัด มีทางลัด โอ้โห ช้าชิบหาย อะไรวะ กูไม่น่าซื้อเลยเฮีย โอ้โห ดูรถพวกมันดิ แม่ง คือ รถพวกมันเร็วกว่ารถกู โอ้โห ขนาดกูลัดนะเนี่ย แม่ง มันยังแซงกูได้ฮัลโหล เช็ดโด มึงนี่โหดไปไหม นี่แหละที่กูต้องการ ความเร็ว ไม่ใช่ Need for Speed นะ นั่นคนละเกมแล้วนะ อันนี้ Asphalt นะ ไม่ใช่ Need for Speed โอ้ยัง drift ยัง drift ง่าย โอ้คันนี้ drift ง่ายว่ะ เฮ้ย สุดยอด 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 ชื่นชม ชื่นชม ถือว่าเป็นรถที่คุมง่ายอยู่นะฮะ ไม่เหมือน Bentley Speed 8 เลย เฮ้ย คุมง่ายนะเนี่ย โอ้โห ถึงแม้ว่าอาจจะช้าแต่เร็วเกินนะไม่ได้เร็วดิ drift ง่าย ถือว่าเป็นรถที่ drift ง่ายมากที่สุดใน Asphalt ภาค 7 นะครับแต่ไหนๆก็เร่งความเร็วเลยดีกว่า มาเซ่วู้ฮู้ทำไมมันเร็วจังวะ โอ้โห ยังมีอีกเหรอเนี่ย ไอ้ที่เร่งความเร็วเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว <laughs> อะไรวะ คู่แข่งหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ไม่มันเลยอะอะไรวะ ขนาดรถกูช้านะเนี่ย มึงยังช้าใช่ไหมเนี่ยฮะ รอคู่แข่ง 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 อ่ะรอคู่แข่งก่อน เอาเฮ้ย
Final lap. Keep it up.
ไฟ what ง่ายไปไหม เฮ้ยฮัลโหล หายไปไหนหมดเนี่ยคู่แข่ง เฮ้ย เอาจริงดิ เหมือนมึงจะไม่ชอบรถคันนี้ใช่ไหม <laughs> เฮ้ย กลัวรถคันนี้จะ drift ง่ายเหรอฮัลโหล อะไรวะคู่แข่งหายไปไหนหมดเนี่ย คือกูไม่ได้ใช้ในตัดเลยนะเนี่ย กูใช้แต่ตรงที่มันมีที่เร่ง speed อยู่ เนี่ยรถกูช้านะเนี่ย มึงหายไปไหนหมดวะ เอาแล้วไงวะโหไม่มันเลยอ่ะเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน อะไรวะ แย่วะเฮ้ย กลัวมีแต่คนกลัวรถคันนี้แน่ๆเลย <laughs> มั่วแล้ว <coughs> โอ้กูที่ขนาดกูยังไม่ได้เร่งความเร็วนะเนี่ย คู่แข่งแม่งหายหมด หมายความว่าไงวะเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ถือว่าพวกมันขี้กากแล้วกัน <laughs> นี่เล่นกับบอทนะเนี่ย mod เงินไม่จำกัดนี่เล่นออนไลน์ไม่ได้นะ ทุกเกมเลยนะที่มี mod เงินไม่จำกัดนะไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้ บอกไว้ก่อนไงเผื่อไม่มีใครรู้ เดี๋ยว
Can't get any better than that.
คู่แข่งหายไปไหนหมดวะ แม่งมีแต่คนกลัวรถกูแน่ๆเลย
That record is here to stay.
<coughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ดูสิ เฮ้ย อุ้ย เกือบโถ่ย แชงไฮ normal race อีกแล้วเหรอ อีกสักตา อีกสักตานะครับ อีกสักตา เฮ้ย โอเค ได้ลัมโบกินี่มาแล้วโว้ย ได้ลัมโบกินี่มาแล้วโว้ย กูได้แข่งแล้ว เย่ รถสุดสวยของข้าพเจ้า <laughs> ไป มันกันต่อ
Welcome to Shanghai.
อันนี้ผมเล่นตอนกลางวันนะ ผมอาจจะมองไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะครับ ดูสิโอ้โห รถแต่ละคัน ไม่มีแต่รถแข่งเลย รถแข่งที่แรงที่สุดในเกม Asphalt ฮัลโหล สวัสดีครับ รถคุณแรงหรือเปล่า ถ้ารถคุณแรงกว่ารถผมนี่ผมถือว่าคุณเก่ง <laughs> จริงๆนะครับ โอ้โห เดี๋ยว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 อะไรของพวกแม่งวะ อะไรของมึง อะไรของ โอ้โห ไม่พังว่ะ นี่อึดนะเนี่ยนายเนี่ย อึดนะเนี่ย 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 แล้วทำไมโหมด career มาเล่นง่ายจังวะ ไอ้เหี้ยกูละงงเลย กูงงแทน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่อย่างที่ผมบอกผมเล่นตอนกลางวันผมอาจจะมองไม่เห็นทาง เห็นไหม ยัง drift ง่ายอยู่นะคันนี้เหมือนกับรถคันเมื่อกี้เลย เนี่ย คือกูแซงคู่แข่งได้ไงวะขณะที่รถมันยังแรงกว่ารถกู อะไรเนี่ยเกมแม่ง ขัดข้องอะไรหรือเปล่า ถามจริงเหอะ ระบบขัดข้องหรือเปล่าในเกมเนี้ยทำไมคู่แข่งแม่งช้ากว่ารถกูวะ คู่แข่งแม่งช้ากว่าผู้เล่นเนี่ยระบบขัดข้องมันอยู่ตรงนี้แหละ กูพูดมั่วไปปะวะ ลบไป รอคู่แข่งรอคู่แข่ง รอคู่แข่งรอคู่แข่ง รอคู่แข่งก่อนอ่อนให้ครับอ่อนให้อ่อนให้ โอเคมาละมาละมาละนั่นแหละมาละมาละ โอ้โหเดี๋ยว <laughs> แม่งชนกูแล้ว แม่งชนกูละ เฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด พวกนายนี่สุดยอด นั่นแหละ cheer up เลยกู cheer up เลยเนี่ยแล้วคู่แข่งแม่งก็มาช้าไปไปไปกูไปละกูไม่อ่อนให้ละ ยิ่งอ่อนให้พวกมึงก็ยิ่งมาช้า เฟรด ไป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  ไม่รอพวกมึงแล้ว กูจะเข้าเส้นชัยแล้วไปแล้วไม่รอแล้วโว้ย นี่ ทำไมคู่แข่งกากจังวะโอ้โห โหมด career เป็นโหมดที่เล่นง่ายไปไหม นะครับผม ไหนดูซิเลเวล22 21พูดผิด เฮ้ยยังอัพเลเวลอยู่ป้ากูไม่เอาด่านนี้แล้ว
เอ้ยเหนื่อยเหลือเกินดื่มน้ำก็ยังเหนื่อยเลยเนี่ยขนาด cast เกมนะเนี่ยอากาศก็ร้อน
ร้อนกูจะ cast เกมทำไมวะ เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าใครอยากเล่นถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกก็คอมเมนต์บอกผมได้นะฮะ คือผมไม่ได้ลบเกมนี้หรอกนะผมก็จะเก็บเกมนี้ไว้เล่นแก้เบื่อแก้เซ็งนะครับ Asphalt ภาค 6เหรอ เก็บไว้เล่นดีไหม <laughs> เก็บไว้เล่นกันละกันนะครับผม โอเคนะครับก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอผมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม บ๊ายบาย